ยอะก็ยอะทีตัวเนี่ยเจก็จะเตาจ้่มเผาเนี้อก็ใช้ครีมเดียโนเทียก็อลีนซื้ออยู่ว่าเจ้าก็บาเตาก็ใส่เนี้อเจ้าละอีก็ถือมีเยอะนะเดียโนย่อคุยอปีอ้วนสรางหัวข้าหนอเขาก็อยู่อ้วนสร้างข้าหนอก็เยอะจู่เตาเอ่อสริชข้าวจ้ก็เบาหอยเทียก็เยอะเยอะเจ้าเส้นตืเอช่างข้าหนอเทลีเ้าให้เทียก็อยอะเสริชตืดเนะนะแต่กูเทลีมวยเจ้าเส้นสีส้มๆเจ้าละเสร ตนอกผู้สัลไกกอลินาเทยซึชุตังลิงใดเจ้กองเตนอยาก็ยอยู่ยอตดูดนวนนิลงคือชิเซนเตก็อยูจวลูกกอเนอยากอเซนเอกมอลลูจคังลูเตนทตยชิเซนะตไปมอลนตังลาวนลกเตก็มัวลีจอกอเตนอเทมลีจ้กอนนตัวบงก็เทลวตายยนออลิงติอัญญตกชิจกงยาจเมจ ส่เทียนนะ่ดี๋ยาก็เก่งๆเลยนเก็จะจอวลีนอนอต้เชียตูคือก็จะจ่อนเตก็ส่วิธีีนอยว่าเจ้าก็วัตาวงก็อแต่าไปมอตังียนนยนไปมุชวนอเก็จะบขลอรีชนองเทอยู่ว่าจ้ก็คอตาก็จักลแต่นีหหเทนีรงก้าวนั่นรอแต่ถ้าไปม่คอตีก็มรีเทียนะ trong bông nó thua tua bông thì có một con chạy lên nó thế chứ ta đợi bê mất chạy ta lên nó là ước nó có giấy tự có chi sơ bê tao ít chọn đâu cho lọ bao lọ ta cho lọ biết là đời nhớ nhớ nó thì giờ lên có phải để nói nó để cố cố sĩ do lũ cao dưới phải sơ mô nó tăng lại để biết cao ye phải cho nó cho ít nó do chọn đó như nhé lý nó để có mô cho bàn chân chôn nó cho lò. qua cháu sư tên này yên nhỏ có thể cầu dạng tăng lại tên này yên rồi nó để mô cho nó để mô rì nó cho có chọn đau đời nó lọc kia cho có tại nhà lại sức mô nó tăng cho số lúc cầu lợi có cú cho một sợi lại xứ thập bé cho một thì nên gì chăm lại lấy lại nữa thì giờ lên đã mấy chỗ cứ tao là cô à cho một quả tàu lên nó giờ anh từ cứ có sẵn xây và không giờ cũng à không giờ món nhớ xong vào chùa nó có giấy từ này cứ có mua qua rõ nhỏ nhớ vào xứ là giờ thì lúc nó có giấy từ có mua ý cứ có một tàu cứ... nữa là กูให้จอไปจ้วิญจาณสรินสตเตียนู่นเาะไปเจ้าช <renamed> ัวเป่งเสือนะไปสรินสตุยีมัวเป่งเสือ แต่ใช้ก็ปวดการช็อตก็ตัวเป็นสีเจ้าเราสื่อซื้ออิสเซเต่เท่าก้อนส่วนใหญ่ชอบปล่อยลอยเยอะแต่ก็เยอะชอบปล่อยเลยก็เยอะช็อตเท่าก็ตัวเป็นสีเราสื่อนะอิสเซเต่เป๋ม้อเป็นสื่อแต่สเป๋ม้อเหลือตัวเคลียเป๋ม้อเหลือตัวม้อเจ้าเป๋เหล่าโน่เต้เป๋หัวจีบเอาช็อตเป๋ตัวเป็นสื่อซื้ออิสเซเต่ก็ชิกลงก็จะเกิดสังอิสเซเต่ยากก็ชิกลงไอเป๋ยืนเดินโน่เนาะยากก็ยังตัวเนื้อใจคือก็สังเกงเท่าซะ สร mm ็จของใจมงเทียนอลอกุใเชียอลลเกิดสเดียก็ย้อนจะอู้นีจเจอตื้อเราก็สามารถเกิดต่านชอยอคลิปวิดีโอจะไปเกิดนะนั่นคือก็สังเกตเทียนอลอเม็จะอกกูทันตอนนั้นรอเจนเด๋ยวหนูไปลอกวัวตลีนออนแต่ก็ริมันมุกคอจะเก่าซื้อเก็คอจะเก่าอ็นย้อนจองไหเทียสังหั้างนเขาก็สังเกตในสที่เราไล่แต่ก็อยู่ชุดคอ่างหั้งเทีย khó sáng nó thiết là thì có sơ mong thì này sơ tao kia lọ áo sáng nhau ok đang nói thì có ô lý nó cho số lúc cầu tăng cho sứ thì có dựa tao kia có tại nhà là ô lý mà mốt số lúc ở lũ ảnh nhà tăng cho thiết nó thì có dựa tao kia lý nó lại nó thì giờ ta link tư cử có sẵn sơ sơ không chờ hãi nó lọ khai xế lọ cờ nó lọ mấy link mấy cho cụ thằng tao